คุณลูกค้าที่กำลังจะมองหาตู้เชื่อม MIG ไว้ใช้งานอยู่นะครับ วันนี้ทางร้านเรามารีวิวนำเสนอตู้เชื่อมยี่ห้อ Golden นะครับรุ่น MIG สามร้อย และความพิเศษของตู้เชื่อมตัวนี้นะครับเป็นรุ่น สอง ระบบ ก็คือเชื่อม MIG ก็ได้ หรือว่าเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ ก็คือเชื่อมไฟฟ้าก็ได้นะครับผมกับตัวนี้ ไซส์ขนาดของเขาเป็นขนาด หนึ่งกิโลนะครับเชื่อมลวดฟลักซ์คอร์ได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด และ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับและตัวนี้ไม่ต้องใช้แก๊สนะครับสามารถเชื่อมได้เลย อุปกรณ์ของแถมในชุดก็มีให้พร้อมเลยนะครับก็เริ่มจากสายเชื่อม MIG มีแถมให้นะฮะสายเชื่อมไฟฟ้า สายดิน หน้ากาก แปรงเคาะ ลวดฟลักซ์คอร์ หนึ่งกิโลมีแถมให้นะครับผมครบชุดเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตู้เชื่อมนะครับ MIG ตัวนี้ด้านหน้าตู้เชื่อมเป็นยังไงกันบ้าง ด้านบนนะฮะ MIG นะครับผมก็เป็นระบบ MIG นะฮะ กดปุ๊บลวดก็ออกมาเลยนะฮะ เนี่ยนะครับผมใช้เชื่อม MIG นะครับไม่ต้องเขี่ยเหมือนลวดเชื่อมจิ้มก็เชื่อมได้เลยเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะมีรีวิวเชื่อมให้ดูหมดนะครับทั้งสองระบบเลย ปุ่มปรับนะฮะมีสองอันในการเร่ง current ตัวนี้เป็นตัวเร่งกระแสไฟนะครับ ตัวนี้เป็นโวลต์ปรับไปในทิศทางเดียวกันนะครับของการใช้งานเชื่อม เต็ม max สุดของเขาจะอยู่ที่สามร้อยนะครับ ส่วนด้านล่างนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นช่องต่อ MIG นะครับผม และตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับของการใช้งาน เดี๋ยวลองดูรีวิวการใช้งานตู้เชื่อมตัวนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการใช้งานของตู้เชื่อม Golden MIG สามร้อย กันเลยนะครับ นะครับแค่กดก็เชื่อมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบ เอ็ม เอ็ม เอ ลวดเชื่อมนะครับแต่เบื้องต้นเราจะใช้ระบบ MIG แต้มเหล็กให้ติดกันก่อนนะครับจะไม่ต้องเขี่ยเลยฮะแค่จิ้มกดก็พอนะครับผม อ่าฮะ ง่ายได้เลยนะครับแต้มให้ติดกันหลังจากนั้นเราก็ใช้ระบบ เอ็ม เอ็ม เอ นะลวดเชื่อม แล้วก็เปลี่ยนระบบตรงตู้เชื่อมมันก่อนนะครับ ให้เป็น เอ็ม เอ นะฮะ แล้วก็เชื่อมลากได้เลยนะครับสองระบบในตัว ใช้งานสะดวกสบายมากเลยนะครับ ถ่ายกันใกล้ๆเลยนะครับกระแสไฟแรงมากเลยนะครับตัวนี้เชื่อมเหล็กหนาเลยฮะ โอเคครับผม ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับขอบคุณครับ